ครับสวัสดีนะครับ ครับสวัสดีผู้ชมชาว YouTube ห้าสิบล้านคนนะครับผมที่เข้ามาชม นะฮะ เหมือนเดินอยู่ญี่ปุ่นนะครับผม ตอนนี้อยู่แบบว่าบรรยากาศ เหมือนลานประมูลนะ อ่าอะไรนะ ญี่ปุ่นนะฮะ สวัสดีอย่างเป็นทางการ ดูครับอาณาจักรรถขุด นำเข้าแท้จากญี่ปุ่นนะครับผม หลายๆท่านอาจจะได้มาแล้วหรือยังไม่เคยมานะครับก็ชม คลิปนี้คร่าวๆไปก่อนก็ได้นะฮะ ถ้ามีโอกาสก็ มาชมได้นะครับ ตัวจริง ที่นี่มีให้เลือกเยอะมากนะครับ ไซส์เล็กไซส์ใหญ่ หนึ่งสองห้า หนึ่งสามห้า นะฮะ อิตาชิ ครับผม มีให้ท่านเลือกเยอะ เยอะเยอะจริงๆนะครับ เอส เค เจ็ดสิบ ก็มีนะฮะ อันนี้จะเป็นโอ้อะไรเนี่ย คันใหญ่หน่อยนะฮะเนี่ย แม่เจ้า สองหนึ่งศูนย์ ดี นะครับ โอ้คันนี้สวยมากครับ นะฮะดูคร่าวๆ นะครับผม เดี๋ยวจะมารีวิว สองหนึ่งศูนย์ ดี คันนี้ให้ดูอีกรอบนะฮะ ตัวจริงใหญ่มากครับ ก็ดูรหัสอะไรยังไง เอส เค สอง เดี๋ยวผมดูก่อนนะ โอ้ใบแท็กใหญ่มาก วาย เอ็น สิบสาม นะครับ เอส เค สองหนึ่งศูนย์ ดี ขีดเก้านะครับผม สองศูนย์หนึ่งหก นะฮะ โอ้โหตัวจริงใหญ่มากครับ ดูฮะ ไม่ธรรมดานะฮะ เดี๋ยวไว้มารีวิวอีกรอบหนึ่งนะ เดินดูบรรยากาศรอบๆยามเย็นก่อน อันนี้ก็เตรียมส่ง ลูกค้านะครับผมเยอะแยะไปหมดวุ่นวายไปหมดนะครับ ถ้าท่านได้เข้ามานี่เพลิดเพลินมากนะฮะ เหมือนได้เดิน เลือกรถขุดอยู่ที่ญี่ปุ่นอะไรประมาณนี้นะฮะ มาใหม่หลายคันนะครับผมวันนี้ เดี๋ยวผมจะ อัปเดตหรือ อ่าทำเป็น คลิปให้ท่านดู แต่ละรุ่นแต่ละรุ่นนะฮะตอนนี้ดูคร่าวๆไปก่อน ยังมีเยอะนะครับให้ท่านเลือกนะฮะ ฮิตาชิ สวยๆนะฮะ สามหนึ่งสอง อี หรือจะเป็น เอส เค สองร้อยไซส์ใหญ่ อันนี้ดูคร่าวๆบรรยากาศนะครับผม หนึ่งสามห้า เอส อาร์ โอ้เยอะครับโคมัสุ พี ซี หนึ่งร้อยยี่สิบขีดแปดนะฮะ ตามที่ได้ รีวิวไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับผม แล้วก็ยังมีให้ท่านเลือกอีกเยอะนะครับ อันนี้จะเป็นหนึ่งสามห้านะฮะ หนึ่งสามห้า เอส อาร์ นะฮะ เงื่อนไขการซื้อ ที่นี่มีรองรับลูกค้าได้แบบว่า แทบจะครบวงจรนะครับผมซื้อออนไลน์ ผ่านมือถือ นะครับไม่ต้องมาดูรถตัวจริงก็ได้นะครับ หรือท่านจะมาเดินเล่นมาเดินเลือก ที่นี่ก็ได้นะฮะ มาได้เลยครับ มาฟรีนะครับผมมาฟรี หมายถึงว่าเดินเข้ามาฟรีนะครับแต่ขากลับท่านอาจจะต้องจ่ายเพราะว่าท่าน ซื้อรถกับทางเรา <laughs> นะครับ อ่า วาย วาย ศูนย์ ห้า นะครับโอ้โห สภาพ สวยๆ นะครับผม เนี่ยฮะฮิตาชิ เอส เค หนึ่งสามห้า อะไรอย่างเงี้ยฮะมีแต่สวยๆเลยนะฮะ มาดูได้เลยนะครับผม ฤดูกาลแล้วครับตอนนี้ถึงฤดูกาลแบบว่า ต้องใช้รถขุดนะครับ อืม ก็ไม่มีอะไรมากนะครับหลายๆท่านอาจจะรู้แล้วนะครับว่าเป็นเครื่องอะไร กี่แรงม้าอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ผมก็ พาดูคร่าวๆไปก่อนแล้วกันนะครับผม สามารถโทรสอบถามรายละเอียดได้นะฮะโทรมาได้ที่เบอร์ อของคุณเอิร์ธกับคุณโจ้นะฮะเดี๋ยวผมทิ้งเบอร์ให้นะฮะ มีหลายรูปแบบ นะฮะ โอเคครับสำหรับคลิป รายละเอียดอะไรยังไงเดี๋ยวผมแยกทำเป็น เป็นคลิปเป็นคลิปให้อีกทีนะฮะ นี่ดูคร่าวๆไปก่อนนะฮะ โอเคครับผม ไม่มีอะไรมากครับ บรรยากาศยามเย็น ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ดูฮะ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ จบไว้กับ Gobico เอส เค หนึ่งสองห้า เอส อาร์ นะครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ